สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล ตามโครงการขยายวิทยาเขตสารสนเทศ ไปสู่ส่วนภูมิภาค เพื่อรองรับการขยายตัวของนักเรียน ที่ต้องการเรียนในระดับอุดมศึกษาเพิ่มมากขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ส่งสัญญาณภาพและเสียงไปยังห้องเรียนปลายทาง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ปัจจุบัน สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษาได้รับนโยบายให้ปฏิบัติงานหลายด้าน ดังนี้ การผลิตและให้บริการสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนให้บริการโสตทัศนูปกรณ์ สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งภารกิจนี้เป็นภารกิจหลักของสำนักสื่อ โดยในแต่ละปี สำนักสื่อต้องให้บริการการสอนทางไกล ไปยังมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ บริการห้องเรียนวงจรปิด งานพระราชทานปริญญาบัตร งานกฐินพระราชทาน งานวันสมเด็จพระเทพ งานราตรีศรีนครินทร์ และกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย การสร้างแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ทางวิชาการ และฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งขณะนี้สำนักสื่อได้พัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ และข้อมูลกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัย ในรูปแบบของ DVD บทเรียนบนเครือข่ายไม่น้อยกว่า สองร้อยแปดสิบหก เรื่อง โดยให้บริการผ่านสำนักหอสมุดกลาง สถาบันวัฒนธรรมและศิลปะ และให้บริการผ่านระบบวิดีโอออนดีมานด์ของสำนักสื่อ สำนักสื่อเป็นที่ฝึกปฏิบัติงานให้กับนิสิตและนักเรียนโรงเรียนสาธิต ที่มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการผลิตรายการโทรทัศน์ ผลิตภาพยนตร์ ถ่ายภาพ คอมพิวเตอร์กราฟิก และบริการโสตทัศนูปกรณ์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกัน ให้เกิดการประหยัด แต่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่มหาวิทยาลัย โดยมีหน่วยงานที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือ คือ สำนักคอมพิวเตอร์ สำนักหอสมุดกลาง คณะศึกษาศาสตร์ วิทยาลัยโพธิวิชาลัย เป็นต้น การหารายได้เป็นภารกิจสำคัญอีกภารกิจหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยต้องการให้สำนักสื่อเก็บค่าบริการทุกประเภท จากผู้มาขอใช้บริการทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำนักสื่อมีรายได้ สิบสี่ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักสื่อมีรายได้ สิบเจ็ด ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีรายได้ เจ็ด ล้านบาท สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา นับได้ว่าเป็นหน่วยงานสนับสนุนที่มีความสำคัญมากต่อการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ต่างๆของมหาวิทยาลัย ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักสื่อจึงมีความมุ่งมั่นในการผลิตและการให้บริการที่มีคุณภาพ ทันสมัย บนฐานคิด เทคโนโลยีนำการศึกษาสู่ความเจริญงอกงาม